สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ หวีสิพาพี่น้องไปย่างออกกำลังกาย ชมวิวทะเลสาบ <laughs> ชมวิวทะเลสาบ ชมรีสอร์ทหลังเล็กหลังน้อยสีแดงๆ ทะเลนี่ก็อยู่บ่ไกลบ้านหรอกจ้า กะเวลาเดิม หลังเลิกงาน ยามเย็นจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ เลิกเร็วประมาณสี่โมงเย็นจ้ะพี่น้องจ้า หม่องนี้ มาทุกปีแต่ว่าปีนี้เป็นครั้งแรก เสียดายตอนหน้าร้อนหรือ มื้อที่อากาศดี ก็บ่ได้มีโอกาสพาพี่น้องมา แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะจ้า มื้อใดแดดดี <laughs> ค่อยมาใหม่ก็ได้ ที่หวีบ่ค่อยมาหม้องนี้ก็ ภาคสด อู้ยดีใจมีเรือลำหนึ่งมาให้ชม <laughs> หน้าร้อนนี่คนหลายแล้วก็เรือหลาย แล้วก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามอู้ยฝั่งนี้ทั้งลมแรงทั้ง เมฆ ฟ้ามืดครึ้มบ่สดใสเลย ย้อนความจำ ที่ที่มาบ่อยที่สุดฤดูร้อน ทุกปี มานี่ทุกมื้อ เอา โอ้พี่น้องคิดเบิ่งโลดว่าลมแรงส่ำใด จนนั้น สะพานหม้องที่ย่างไป เล่นน้ำนี่หม้องนี้ จนดังอี๊ดแอ๊ดอี๊ดแอ๊ดความที่ว่าลมอู้พู้นน่ะ <laughs> นี่จะไปทางใดดี อืม ไปทางนู้น ไปทางนี้ดีกว่าจ้ะ เพราะว่า มีรีสอร์ทสีแดงน้อยๆพอให้ได้เห็นสดใสแหน่ เห็นแต่ฟ้าครึ้มๆ จริงๆแล้วสะพานตรงนี้อะเพิ่น เฮ็ดใหม่เดะจ้ะ แต่ก่อนนี่เป็น เป็นหิน ที่ถมไว้บ่เฮ็ดสะพานบัดทีนี้เพิ่นก็เลย ขุดหินออก แล้วก็สร้างเป็นสะพานก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเดะจ้ะ เพราะว่าเพิ่น เพิ่นมาสร้างบ้าน รีสอร์ทน้อยนี่จ้ะ พู้น เครื่องบินมาพอดีจ้ะ พู้น บ้านบนภูเขาติดทะเลสาบ นี่มุมใหม่เด้อจ้า เพราะว่าวีจะพาพี่น้องไปชมหม้องใหม่ๆ วิวใหม่ๆ เบิ่งแล้วก็สิคล้ายๆกันทะเลสาบบ้านติดเขาบ้านบนภูเขา รีสอร์ทหลังสีแดงน้อยแต่พี่น้อง ถ้าเบิ่งดีๆ เป็นสถานที่ใหม่บ่แม่นหม้องเก่าเด้อจ้า แต่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดอ่าคล้ายๆกัน บ้านแบบเนี้ย ทาสีก็คล้ายกัน มีบ้านบนเกาะที่คลิปเพิ่งออกไปเมื่อวานนี่ล่ะจ้ะที่เพิ่นเฮ็ดเป็นโทนสีขาว เพราะว่าบ้านเวลาเพิ่นทาสีหรือว่าปลูกบ้าน ก็ต้องขออนุญาตขออนุมัติบ่แม่นว่าจะทาสีใดก็ได้ มีกามาสีดำ <laughs> ดีบ่ได้เห็น บ่แม่นว่าจะทาสีใดก็ได้เฮ็ดบ้านทรงใดก็ได้ตามใจชอบ บ่คือเมืองไทย โอ้ยตรงนี้ถ้าเป็น ถ้าเป็นมื้อที่แดดออกจะสวยงามมากเลยว่าวิวตรงนี้จ้าพู้นน่ะ โอ้ ฟังเสียงลม สดชื่นเลย เดี๋ยววีสิพาพี่น้อง ย่างบนสะพานสวยๆ เห็นเมฆตรงทางพู้น ขาวพอให้ได้สว่างแหน่จักหน่อย ย่างไปทางนี้เนาะจ้ะเนาะ ใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้ว ใกล้จะสิ้นเดือนกันยา เดี๋ยวก็เข้าเดือนตุลาคม พฤศจิกาก็เริ่มหนาวมันยาจั่งซี้ คันลมแบบนี้ เออ นู่น ทางนั้นฟ้าสว่างแหน่จักหน่อยถึงสิมี เมฆสีดำแต่ว่าก็ยังมีสี ขาวขาวสดใส ฝั่งนู้นเดี๋ยววีสิพาพี่น้องย่างลงไป เดินชิลๆ ที่ท่าเรือ ใกล้บ้าน หม้องที่เด็กน้อยมักมาเล่นน้ำตกปู ลูกชายตอนน้อยๆสองคนเพิ่นก็มักมาเล่นนี่ หลายที่สุด พอเป็นบ่าวแล้ว ไปไผไปมัน <laughs> แม่ไม่ต้องละ ช่วงสิบขวบก็ติดหมู่แล้วจ้ะ บ่ให้แม่พาไปละ อู้ <laughs> นกนางนวลบินผ่าน โอ้โห มาจุดนี้ได้วิวสวยเลยจ้ะพี่น้องเห็นบ่ เดินริมท่าเรือ ฝั่งทางพุ่นกับบ้านบนภูเขา ส่วนฝั่งทางนี้ก็รีสอร์ทน้อยติดริมทะเลสาบ โอ้โห จบครบที่เดียว <laughs> เดินออกกำลังกายหลังเลิกงานจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ไปไกลเลิกงานเดี๋ยว กลับบ้าน แค่นี้ล่ะจ้า พอได้ พาพี่น้องมาย่างออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายแล้วก็ชมวิวสวยๆไปนำกัน ผ่อนคลายสบายใจไปกับวิวธรรมชาติ บ่ว่าสิวิว สวนป่าธรรมชาติหรือวิวทะเลสาบ ก็ผ่อนคลายคือกัน วีก็มาแค่นี้ล่ะจ้า ที่นี่ก็กลับบ้านอาบน้ำอาบท่าพักผ่อน เอาแฮงไปเฮ็ดงานต่อ <laughs> อู้ พู้นนะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋า หวีมาแค่นี้ละจ้า <laughs> ได้ย่างนำได้คลิปนำ พี่น้องก็ได้เบิ่ง วิวธรรมชาติไปนำกัน สำหรับคลิปนี้วีก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้จ้าพี่น้องจ๋า วีขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ที่มาย่าง เป็นหมู่หวีชมวิวทะเลสาบเป็นหมู่กันขอบคุณทุก กำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตาม เพื่อนใหม่เข้ามาก็ฝาก กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้วีด้วยจ้า เพื่อนเก่ากะเป็นกำลังใจให้กัน คือเก่าจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนาทุกประการจ้าพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้วีขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย